สวัสดีค่ะ พบกับน้ำอิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้ำอิงมีกล้องสำหรับสายล่าของแบรนด์ Vector Optics มานำเสนอรีวิวให้ดูในวันนี้ ชื่อรุ่นว่า MATIZ 3-9 x40 นะคะกำลังขยาย 3-9 เท่านะคะ หน้าเลนส์ 40 มิลนั่นเองนะคะ และมาติดบนปืน CZ Stainless ลายพรางตัวนี้เรียบร้อยแล้ว รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้เลยจ้า ก็เป็นกล้องสำหรับปรับในนะคะทุกคนก็คือเราต้องหมุนฝาออกก่อนนะคะ แล้วถึงจะทำการหมุนปรับนะคะ พอหมุนปรับเสร็จปุ๊บก็ปิดฝานะคะสำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยไม่มีปรับหลา โดยรวมก็มีแค่ปุ่ม up down นะคะ แล้วก็ปุ่มปรับซ้ายขวาแค่นั้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือกำลังขยายก็มาหมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ เริ่มที่ 3 เท่าไปจนถึง 9 เท่า ถัดจากกำลังขยายนะคะ บวกกับลบตัวนี้ข้างหลังก็คือปรับสายตาเหมือนกันนะคะ สายตาสั้นสายตายาวมาหมุนตรงนี้ได้เลย ถ้าใครนะคะได้กล้องตัวนี้ไปแล้วนะคะ คุณจะได้อะไรบ้าง นั่นก็คือมีกล้องนะคะ มีขาจับนะคะที่ติดไปให้เนาะแถมไปให้1คู่นะคะ ระดับน้ำฝาปิดหน้าเลนนะคะ แบบนี้ อันนี้คือที่น้ำอิงจะแถมไปให้สำหรับเจ้าตัว MATIZ 3-9 เท่า มาตั้งกล้องกันก่อนดีกว่าปะ25 เมตรเริ่ม และนี่ก็คือเส้นเล็งของเจ้า MATIZ 3-9 หน้าเลน 40 เส้นเล็งของเขาก็จะเห็นชัดหน่อยมองง่ายนะคะ คมเข้ม ถือว่ามองง่ายเลยทีเดียว ต่อไปน้ำอิงจะมายิงตั้งกล้องนะคะ ที่ระยะ 25 เมตรนะคะ ให้ดูก่อนนะเดี๋ยวเรามายิงตั้งกล้องกันก่อนนะคะ เริ่ม ยิงนัดแรกนะคะ เล็งกลางเลยนะ โอเค
ถ้าเกิดว่าทุกคนมองดูใน scope phone ไปพร้อมๆกับน้ำอิงนะคะ ก็จะเห็นว่ากระสุนมันตกลงมาข้างล่างนะคะ
ต่อไปนะคะ เราจะทำการปรับนะคะ เส้นเล็งในกล้องเข้าหารูกระสุนที่ตกนะคะ ก็ เส้นเล็งมันตกลงข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราจะปรับ up ขึ้นไปข้างบน มายุ่งกับปุ่มตัวนี้นะคะ ก็คือปุ่ม up down หมุนฝาออกก่อนนะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ หมุนไปทาง up นะคะ ลูกศรมันชี้ให้ไปทางนี้ก็คือให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ เราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา จังหวะนี้ให้ตาเราอะมองในเส้นเล็งไปด้วย แล้วหาอะไรมาลองพันท้ายปืนให้นิ่งๆ เป็นหมอนทรายหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือหมอนหนุนอะไรเงี้ย พอมันนิ่งอยู่ตรงจุดกลางอย่างนี้เราปุ๊บ เราก็อีกมือนึงนะคะ เราก็หมุนอัพ หมุนให้เส้นเล็งในกล้องเนี่ยไปหารูกระสุน ประมาณนี้ ถ้ามันไปหารูกระสุนเรียบร้อยแล้วเราคิดว่าโอเคเป๊ะแล้ว เราก็ทำการยิงนัดที่2มาลองดูกันนะทุกคน ว่า นัดนี้จะเข้ากลางหรือเปล่า โอเค นัดที่2ตอนนี้มันอยู่ตรงขอบของจุดสีแดงตรงกลางละ เพราะฉะนั้นมันยังอัพขึ้นไม่พอ เราจะทำการปรับอัพขึ้นไปอีกนิดนึง ก็เหมือนเดิมค่ะ ปรับเส้นเล็งไปหารูกระสุนที่เรายิงนัดที่2เมื่อกี้ คิดว่าน่าจะได้ละ มา นัดที่3ค่ะ นัดที่3ขอให้จอดที โอเคค่ะ เรียบร้อย นะคะ ถ้าเราได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ยิงซ้ำไปอีกสัก 2-3 นัดนะคะ เพื่อเช็คดูกลุ่ม เดี๋ยวน้ำอิงยิงซ้ำไปอีกสัก 2 นัดแล้วกันเนาะ ยิงเช็คกลุ่มนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูเป้ากัน ปืนเคลียร์ค่ะ ออกไปดูเป้า นี่นะคะ นัดแรกอยู่นี่เนาะ นัดที่2ปรับขึ้นมาอยู่นี่นัดที่3ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วยิงเช็คกลุ่มอีก2นัดนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ set zero ได้เลย ทุกคนอาจจะสงสัย อ้าว กล้องตัวนี้มี set zero ได้เหรอ มันเป็นปรับในไม่ใช่เหรอ ได้จ้ะ MATIZ อ่ะ มีนะจ๊ะ มีให้ set zero เดี๋ยวไปเซตกัน ค่ะ อันนี้ก็คือประแจหกเหลี่ยม เป็นหกเหลี่ยมแบบเล็กพิเศษนะคะ ที่เราจะทำการ set zero กล้อง Matiz ตัวนี้ มันมีแถมมากับกล้อง Matiz ตัวนี้เลยนะ ใช้ประแจตัวนี้นะ แล้วก็สังเกตดูนะคะว่าปุ่ม up down ตรงนี้พอเราถอดฝาออกมา มันจะมีน็อตรูๆอย่างเงี้ยอยู่3รู 1 2 แล้วก็3นะคะ เราจะทำการเอาหกเหลี่ยมตัวเบอร์เล็กตัวนี้แหย่เข้าไปนะคะ แล้วก็คลายให้มันหลวมเฉยๆนะคะ ไม่ต้องถอดออกหมดนะ แค่ประมาณนี้พอ ต่อไปมันก็ทำทุกรูเลยนะคะ มันมี3รูนะ เหลืออันนี้อีกรูนึง ต้องคลายอีกนิดนึง พอมันคลาย3รูเสร็จปุ๊บเราก็ดึงฝาขึ้นได้เลย เราก็จะหาเลข0นะคะ อันนี้เลข0นะ ทำการเอาเลข0เนี่ยมาวาง ให้ตรงกับสามเหลี่ยมสีขาวเครื่องหมายตรงนี้ให้ตรงกันกับเลข0พอตรงแล้วแล้วก็หมุนน็อต ขันให้แน่น เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาฝาปิดไว้เหมือนเดิม อันนี้ก็คือ set zero ส่วนของ up down เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ต้องมาเซตซ้ายขวาด้วย ถอดฝาออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็คลายน็อตเหมือนเดิม ทำเหมือนข้างบนเลย พอคลายเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอาเลข0มาไว้ให้ตรงกับ เครื่องหมายสามเหลี่ยม พอตรงเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ขัน น็อตเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝาเลย เรียบร้อยค่ะ set zero เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมายิงเพจเหล็กที่ระยะ 50 เมตรกันดูบ้างนะคะ โดยที่เรายิงกลางเล็งกลางนะคะ ไม่ต้องปรับไม่ต้องเผื่อใดๆนะคะ มาดูกันว่าจะโดนไหม โดน เดี๋ยวขอเพจเล็กๆนี่ เพจเล็กก็โดน อันนี้คือ 50 เมตร ต่อไปเราจะเปลี่ยนมายิงที่ระยะ 100 เมตร เพจเหล็กกันดูบ้างนะคะ โดยที่ 100 เมตรเนี่ย น้ำอิงจะทำการ ปรับน้ำอิงจะไม่ได้เล็งเผื่อนะคะ เนื่องจากว่า MATIZ 3-9 x40 ตัวนี้เส้นเล็งมันนะไม่มีจุด dot เผื่อนะคะ เอาไว้เผื่อหรือว่าไม่มีตัวเลขในเส้นเล็งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำได้ก็คือต้องทำการปรับนะคะ เราก็มาหมุนฝาตัว up down ตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้น้ำอิงคิดว่า 100 เมตรเนี่ยน่าจะประมาณ 6 เนาะ 6 MOA นะคะ ถ้าเป็นแบบ MIL ก็จะที่ 2 นะคะ แต่ถ้าอันนี้มันเป็น MOA นะคะ เราก็จะปรับไปที่ 6 เลย มันเป็นค่า standard อยู่แล้วเนาะที่คนเล่นลูกกรดเขาจะรู้อยู่แล้วนะ 6 พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะทำการยิงเพจเหล็กนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะยิงอันขวามือก่อน ระยะ 100 เมตรนะคะ เลนเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะคะ ใสเลย เดี๋ยวขอเพจเล็ก ซ้ายมืออีกอันนึง โอเค เรียบร้อยค่ะ ระยะ 100 เมตรนะคะ กับ MATIZ 3-9 เท่าหน้าเลนส์ 40 มิลนะคะ ต้องบอกเลยว่า ตัวนี้เล็กพริกขี้หนูนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ ไม่มีปรับหลา แต่ว่าชัดทุกระยะโฟกัสด้วยสายตาของเรา ไม่ต้องมาปรับหมุนนั่นนู่นนี่เวลาเข้าป่านะคะ สะดวกสบาย น้ำอิงก็ยิงให้ดูไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วิธีการตั้งกล้อง set zero ยิงในระยะ 50 เมตร ยิงในระยะ 100 เมตรนะคะ วิธีการปรับกล้องนะคะ รีวิวให้ดูแล้ว ใครสนใจนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ โทรมาหรือว่า ไลน์มานะคะ หรือไม่ก็ข้อความทาง Inbox Facebook Fanpage ได้เลย วันนี้ก็ขอตัวจบการนำเสนอน้องใหม่นะคะ MATIZ 3-9 x40 ขวัญใจสายล่า Vector Optics นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ